เป็นวาระแห่งชาติ โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการความร่วมมือ ในการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการใช้สิทธิเลือกตั้งโดยสุจริตและเที่ยงธรรมและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้ง ในการนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบุรีรัมย์จึงได้กำหนดให้มีการจัดอบรมขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยระดับตำบลและรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภา โดยมีวัตถุ
แบบที่ได้กำหนดไว้ในตามรัฐธรรมนูญนะครับก็ได้ให้ดำเนินการคัดเลือก ยี่สิบ สมาชิกซึ่งมีความหลากหลายครอบคลุมทุกอาชีพใน ก็ขอขอบคุณทาง กกต.นะครับโดยพี่เกียรตินาถก็ได้ได้นำทีมวิทยากรมาด้วยตัวเองก็ได้ ได้โอกาสที่พวกเราได้ทำความเข้าใจถึงรูปแบบของการคัดเลือกแล้วก็ อย่างน้อยๆก็เป็นการทบทวนความรู้เรื่องการเลือกตั้งทบทวนความรู้เรื่องประชาธิปไตยในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ได้มา เป็นวิทยากรด้วยแล้วก็ได้มาร่วมอบรมก็ขอให้งานอบรมในวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์
ระดับประเทศ ระดับประเทศเอาบัตรระดับประเทศเลย จะเหมือน เลือกรอบที่หนึ่งเหมือนกันเราเลือกในกลุ่มตัวเอง แต่ละกลุ่มถ้าจากเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดต่อกลุ่ม เลือกได้ ไม่เกินสิบหมายเลข เลือกได้ไม่เกินสิบหมายเลขต่างแล้วนะคะต่างจากอำเภอแล้วนะ ระดับประเทศเลือกรอบแรก ต้องจัดให้มีการเลือกไหมคะ มีกลุ่มที่สองมีหกคนต้องจัดให้มีการเลือกกลุ่มที่สามมีสี่คนต้องจัดให้มีการเลือกรอบแรกไหมคะ ไม่ต้องเพราะไม่เกินห้ากลุ่มที่ เท่าไหร่นะสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ยในหีบไม่มีอะไร เริ่มละเริ่มละพอ อ้าวใส่ฝา ค่ะลงชื่อ ลงลงคะแนนตรงนี้นะคะเมื่อกี้เมื่อกี้ท่านลงลงลงชื่อ ผู้สมัครจะเข้ามาตามหมายเลขตัวเองนะคะ มาเลยมาเลย อันนี้รายงานตัวทีละรอบ ใช่ค่ะหยอดบัตรได้เลยนะคะลงคะแนนเสร็จแล้วหยอดบัตรได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็ไปนั่งรอ นั่งรอค่ะ ช่องแรกที่ท่านมาท่านจะต้องลงชื่อรายงานตัว ช่องที่สอง
ห้าศูนย์สองห้าศูนย์สาม
หนึ่งสองสามสี่ ห้า เพราะฉะนั้นคนที่ได้คะแนนในรอบแรกที่จะต้องไปต่อรอบสองคือหมายเลข สอง ห้าศูนย์สอง ได้คะแนน เท่ากันสี่ เท่ากับลำดับ สองสามสี่ อ่าโชว์เลยว่าสายไหนโชว์ออกค่ะโชว์ออก สายขอไข่อ้าวแนนเขียนสิขอไข่ กลุ่มหนึ่งขอไข่โอเค ต่อไปเอาเอาฉลากขึ้นมาค่ะ กลุ่มสอง กอไก่ เอามานั่งกัน เอาสุด อ่าท่านท่านเซ็น ทีละคนทีละคน
กลุ่มสี่ห้าศูนย์หนึ่ง ผัดดีกลุ่มสามห้าศูนย์สอง กลุ่มสี่ห้าศูนย์สาม
สี่ห้าศูนย์สาม
ผัดดี กลุ่มสามห้าศูนย์สี่